ฮัตชุบระ ฮัตฮร บ้านของพี่หาปลา หาปลา หากะข้าวทุกมื้อ ผมโพสาพิซซ่า กินพิซซ่าและ KFC ถ้าว่างๆ ผมก็ไปกินตีน้อย
ตาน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 าตาตา
ต่อด้วย AK และแมคโดนัลด์
เมื่อวานเพิ่งจะกินปลากระป๋องกับกูอยู่นี่ นี่มันดูโทรศัพท์เยอะดูลูกพี่ หาอะไรนี่ในหัวมันก็มีแต่
ไหนมึงบอกว่ามึงชอบกินผักบุ้งไง
ทาอะไรนี่ต้องแบบว่าครึ่งกว่าคนอื่นเขาอีก ต้องเยอะกว่าคนอื่นเขานี่ ไม่ได้ดูตัวเองเลย